Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรา ผมไม่รู้ทำไงนะ ผมเตรียมนมมาหมดเลยเนี่ยดูดิ นมแล้วก็ยาจำนวนหนึ่งนะฮะ โอเค เราพร้อมมันลุยอีกรอบหรือยัง ไปกันเลย คราวนี้เราว่ายไป ไม้หมด เราค่อยๆไปครับ ชิวๆ ไม่รู้เหมือนกันนะว่านมจะลบ buff ได้หรือเปล่า แบบลบปุ๊บ buff เราก็จะหายไปเลยครับ ใช่ปะ เพราะนั้นเราต้องดำเข้าไปก่อน เราต้องเสียแล้วแหละ ยา water breathing ขวดหนึ่งครับ โดยการนำไว้อย่างนี้ ความจริงกดอันเดียวก็ได้นะ ไอ้ night vision ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ผมมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย เลยกด2อัน โอเค เราค่อยๆไปนะครับ เพราะเราไม่มีเรือ ปราสาทที่แม่งก็เนี่ยเห็น Elder แล้ว Elder อยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ยแม่งว่ายมาแล้วแม่งว่ายมาแล้ว เห็นแล้วมั้งเนี่ย เห็นยัง ถ้ามี Razer ต้องรีบวิ่งหนี โอเค ตอนนี้ปลอดภัยครับ ต้องรีบเข้าไป เฮ้ย สัตว์ ตี สามหัวใจ โอเค ค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เซ็งไปก่อน ถึงจะรู้ว่าต้องเสียบัฟก็เถอะ แต่ผมว่ามันน่าได้นะ แบบเสียบัฟแป๊บเดียว ให้รีบขุดอ่ะ น่าได้ น่าทันอยู่ครับ เพราะตรงกลางมีบล็อกทองไง ผมเห็นฝรั่งมันขุดกัน แต่ไม่รู้ขุดยังไง เพราะมันขุด game mode ปึ๊บ นี่เราติด buff แล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ต้องดูดีๆก่อนเนาะ เฮ้ย ถ้าใครมีวิธีดีๆก็บอกผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวลองก่อน เฮ้ย เอ้ย ได้อยู่ครับ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ นี่ไงบล็อกทอง แล้วก็กินอีกขวดหนึ่ง โอเค ขุดได้อยู่ครับตรงนี้ โอ้ย ความสำเร็จแล้วครับ บล็อกทองครับ จังหวะนี้นะครับ ปึ๊ก ตรงนี้หายใจด้วยแหละ เราขุดให้มันสวยๆหน่อย กระจายไป โอ้ย มันเริ่มไม่สวยละ โดนดูด โอ้ย Elder ขุดที่มันดีๆก็ไม่เอาบ้านมึงอย่างเงี้ยแท้ โอเค โอเคแล้วก็ไขปริศนาเรื่องตีเรียบร้อยแล้วครับใช้นมได้ ต่อไปก็ไปฆ่ามันครับ Water Breathing ก็ Night Vision นะครับ ได้สว่างสว่าง ปึ๊บเราเห็นหมดเลย อ๋อ มีน้ำมันดูดเข้ามาข้างในอ่ะ ได้บล็อกทองมา8ก้อนครับโอ้ย8ก้อนเลยเหรอ โอ้โห บล็อกแอปเปิลนะครับ enchant แอปเปิลเลยครับจังหวะนี้ โอ้ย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  เดี๋ยวเอาไปทำ beacon เนี่ยครับแต่ผมยังไม่มี wither skull โอเค เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนะมันน่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จาก part ที่แล้วผมจำทางได้ละ ติดปั๊บอีกอะ <laughs> ไม่กินนะครับเพราะว่า <laughs> water breathing หมดนะครับ อึ๊บ ยังไงยังไง วิ่งหนีไปแล้ว <laughs> อยากขุดกลับบ้านมากเลย เดี๋ยวขากลับเรามากินนมแล้วขุดแล้วกันแล้วก็ตาย8นาทีครับใช้เวลาการถ่ายใน8นาทีนะฮะ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อย ฮึบ โอ้ย โอ้ยอุ้ย คือไม่ควรกระโบกมันตรงๆใช่ปะ อะไรอะไรกูมีเสา ฮึช อะไร อะไรครับ โอเค ปึ๊บตรงนี้อยู่เปล่าไม่อยู่ครับไปต่อครับจังหวะนี้ เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหาย โอ้ยตัวมันก็ใหญ่นะดูดี อย่าหวัง โอ้ยเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อน อันนี้อะไรเนี่ย Dark Prismarine บล็อกใต้น้ำเหรอ ต้องรีบไปหา Elder ครับ น่าจะไปอีกทาง ฮึบดูดดิดูดไม่ดูดเหรอเอาตายเลยเหี้ย น่าใช้ดาบเหล็ก ทางนี้หรือเปล่า จำได้ว่ามันขึ้นไปได้นะ ไง เห็นว่าเห็นเจอ Elder แล้วครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะท้อนสะท้อน โอ้ยห้องมันเล็กครับตรงนี้ เดี๋ยวเรารีเลียก่อนเราไม่รีบโอ๊ยอะไรบินผ่านหน้าไป สงสัยมันเรียกพวก โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเนาะ ดูว่ามันตรงนี้มันน่าจะหายใจได้นะอย่างเงี้ย ใช้งี้ก็ได้มั้ง แล้วก็วางคืนอะ ไม่ต้องใช้ water breathing ก็ได้นี่หว่าครับ โอเคเรามีวิธีใหม่ละ ให้มันดูดก่อน โอ้ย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  ตัวใหญ่เหรอสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย มันแคบอะครับตรงนี้โอ้ยโอ้ย เย้ย ก็คือจะสะท้อนน้อยลงใช่ไหมสนามมันยังออกไม่ครบ แต่อ๋อแต่ไม่มีก็ตีชิวๆเลย เรียบร้อยเวสปองอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปรอตรงนี้เผื่อ มันเกิดช้าครับถ้าเกิดช้าเราได้ตีฟองน้ำแล้วออกเลยไง ไม่ต้องใช้นั่น โอเค สเต็งหมดไปแล้วกดก่อน สเต็งหาไม่ยากครับใช้จากเบสอะไอตัวแท่งไฟอะครับ นะ ผมว่าตัวเล็กมันโหดกว่าตัวใหญ่กันเนี่ยแค่ตัวใหญ่มันดูน่าเกรงขามไม่ใช่ โอเคแล้วเรารอตีตรงนี้ออกเฮ้ยอะไรมึงวะฮะ โอเคครับตอนนี้เรามีเวสปองรวมก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้มันน่าเป็นน้ำ infinity ทั้งหมดเลยครับเพราะมันอยู่ใน deep ocean ใช่ปะ เราต้องอุดก่อนปะอุดแล้วค่อยๆอุดอะ น่าใช่นะครับ แต่ตอนเนี้ยรอขุดออกอย่างเดียวอะ <laughs> จะเอาบล็อกกูกลับอะไม่ใช่อะไรกูลองปักเฉยๆแม่งไม่เอาคืนเลย44 วิโอเคเราไปเดินฟาร์มรอ ไม่ใช่มันเกิดแล้วทิ้งจบตีออกไม่ทัน หายใจหายใจ หรือว่าจะใช้ multiplayer 20 คนครับมันช่วยกันตักน้ำอย่างเงี้ย <laughs> ตักแม่งทั้งวัน21 วิตีรอเลยครับ ไม่รู้จะได้ป่ะนะอันนี้ก็ลองครั้งแรกเหมือนกันเหมือนลองกับนมอ่ะเฮ้ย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 โอ๊ย มึงหนีไปก่อนกูยังไม่อยากสู้มึง โอ้ยเอาไงกูวะ กี่วิแล้ว6 วิตีรอแล้วครับจังหวะนี้3 2 1ตี จึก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  ตีดิ เอ้ยตีไม่ออกอ๋อต้องใช้ตีตี เฮ้ย เอากลับแล้ว โอเค Elder ยังไม่เกิดใช่ไหม Water Breathing เหลือแค่นี้นะครับ เราลองไปสำรวจรอบๆดูก่อน ปึ๊บโอเค อันนี้เหมือนกาวโตนใช่ปะเดี๋ยวเราไม่ต้องขุดตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเรา craft เองได้เพราะมีที่ craft อยู่นี่ไง เราก็ฟาร์มของเราไปเรื่อยๆชิวๆเดี๋ยวไปเติมน้ำไปตรงนั้นไปที่หายใจแล้วกัน กันพลาด <laughs> หายใจ Elder ยังไม่เกิดใช่ไหมผมว่าจะฟาร์มสักตัวหนึ่งซะหน่อย อุ้ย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 เยอะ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  โอ้ยโอ้ย ศูนย์รวมเลยเนี่ยศูนย์ตรงนี้แม่งศูนย์รวมเลยครับ <coughs> ยังไงยังไง ศูนย์รวมเหรอแต่ตอนนี้กูแหลกไอ้สัตว์แหลกเสียงพวกมึงอะ หลบเสากันหลบเสาหลบเสา แล้วก็ตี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  โอเค ทางนี้ลงไปไหนครับเนี่ย เราต้องลองเดินให้ทั่วครับเราถึงจะรู้ ความจริงน่าสร้างบ้านอยู่อย่างนี้เนาะ <laughs> ชื่อไบโอมเลยวีโวเชียน ผมยังไม่เข้าใจวิธีการ spawn มันนะไอตัวพวกเนี้ย หรือว่าจะบล็อกแค่ไว้อย่างงี้น่าเกิดแล้ว แต่ถ้าไม่มีน้ำเหมือนมันจะไร้ประโยชน์มากเลยในตัวอย่างเงี้ย เอ้ยส้มแล้วส้มแล้วอุ้ย จะมีน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่เกิดแล้วเหรอครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันรอ water bit เอ้ย water breathing ก็จะหมดแล้ว ชิบหายแล้วครับ โอ้ยเรากลับกันดีกว่า Elder คงไม่มาแล้วครับ ของมีแค่นี้ใช่ไหม เอ้ยอย่าเพิ่งดูดเลยกูจะตายแล้วปล่อยกูตายแบบธรรมชาติเถอะ คือไอ้พวกเนี้ยไอ้ guardian นี่มันจะฆ่าแบบตัวไอ้พวกรอบข้างหมดเลยครับเนี่ย โอ้โอ้ยโอ้ยมันแหลกตรงปิงขึ้นโอ้ย โอ้ยกลับแบบ auto <laughs> ครับ โอเคเราก็ full นะแต่ full อยู่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราทดลองเอเวสปองดีกว่าว่ามันใช้ยังไง คลิปนี้นานหน่อยเนาะ shader กลับมาก่อน ผมรู้สึกว่า shader ผมลืมแบบปกติ โอเค night vision ยังเหลืออยู่เลย กินโอ กินให้หมดเลย ผสมได้ผสมใหม่ทีเดียว ก็เอาดาบเพชรมาละ อุ้ย ดาบทองอีกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไว้ว่างๆมาสร้างรางรถไฟกันดีกว่าครับได้เดินไม่ต้องเดินลำบากครับเนี่ยตรงนี้มันลำบากนี่แหละ คือตอนสร้างก็ไม่รู้นะว่า มันไงเขาผมตอนนั้นความจริงตรงนี้มันกลางลาวาครับ ลงไปอีกประมาณ20กว่าบล็อกอะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่กลางลาวามันตกลาวาได้ ก็เลยสร้างลงไปอย่างเงี้ย เลี้ยวดู คือหา Nether Fortress ไปก่อนนะแล้วค่อยทำทางจะได้รู้ว่าอยู่ไหนไง แดกแม่งโลกชิบหาย หุ้ยทำมันเล่นไปหูยแม่งอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวว่างๆเรามาทำทางรถไฟกันเราเก็บมาจากไอ้นั่นแหละ เอาบาดอนไม้เนาะ มันมีไข่ด้วย <laughs> เผื่อเกิดอีกตัวนึง โคตรพ่อโคตรแม่ชิคเก้นนะผมขังไว้ละ คือมันหลงมาจากประตูวาร์ปอะ <laughs> ก็เลยขังไว้แม่งเลย อุ้ยมืดอุ้ยมืดมืดมืด ยังไงยังไงวิ่งกลับบ้านนี่ครับ โอ้วิ่ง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  โอ้ปลอดภัยแล้วครับ โอเค เก็บของก่อน โห น้ำเปล่า ไปครับเดี๋ยวไปผสมเพิ่มครับตั้งมันก็ได้เดี๋ยวผมนั่งผสมเองก็ได้ไม่เป็นไร ชิวๆครับ มันจะพอดีนะเพราะผมดึงมาจากตรงนี้หมดเลยไง โอเค มาเรามาทดลองเวสปองดีกว่าว่ามันใช้งานยังไง อันนี้ไม่มีข้อมูลนะลองสดเลย รู้แค่มันดูดน้ำได้อย่างเดียว บอกทองออกมาแล้วครับ เฮ้ยมันตัดสินใจทำวันนี้ดีไหมครับเนี่ย โอ้โหแต่ถ้าแตกมาได้เยอะมากครับดูดิ เนี่ย98โอ้เยอะครับเยอะจริง จัดว่าเยอะ โอเคเราจะตัดสินใจ ทำเป็น overpower โอ้สัตว์ โอ้ยไม่กล้าแดกเลยอ่ะจริง ไม่สปองนะครับเราทำแบนเนอร์รูปโมจังดีกว่า โมจังว่าคุมมันสีนะสีน้ำตาลปะ นี่ครับผมไปจะลุย jungle มาบอกแล้วบอกอีก ไปตัดขนแกะนะแล้วคุ้มกว่า โอ้ยจัดประเด็ดอะ overpower ครับ เอา สีไหนเยอะๆมั่งเอาออกไป สีนี้เยอะ เอาตัดต่อ <laughs> โอ้ยแต่มันก็เยอะไปนะ เดี๋ยวไว้เขามาตัดก่อนแล้วกันอย่าน้อยใจนะพวกใจ โอ้ยเข้าทีก็แหลกที ถ้าคุมมันสีอะไรวะครับโมจังอะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูกันสักครู่ครับ ครับแบนเนอร์นี่มันเยอะเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเราทำเป็นสีขาวแล้วกัน โมจังต้องสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ปะ เดี๋ยวเราทำเป็นสีขาวนะ basic เลย แล้วไงต่อครับ เอา cocoa bean เพิ่มก่อน ฮึบ โอ้ยโอ้ยกินทีนี้ฉ่ำครับจริง <laughs> โหดสุดเลยอะกินทีอะ แบบไม่กล้าขายอะครับ <laughs> กินแล้วกินเลย ดีดี ฟาร์มง่ายๆครับ cocoa bean ชิวๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราทำเป็นหลายๆ pattern เนี่ยครับเปลี่ยนแปลงกันบ้างเราทำ pattern เดียวอย่างเดียวเลย อย่างนี้หรือเปล่าเท่าที่ดูมา เราได้เฉดมาใช่ปะ เราก็ทำเป็นกี สีน้ำตาลสวยปะไม่สวยเนาะ เราเปลี่ยน ใช้เป็นสีแดง สีแดงเฉดดำเนี่ยครับ นี่เก็บไว้ สีแดง นี่ครับ ทำป้ายโมจัง <laughs> สีแดงเฉดดำนะครับ โหยอย่างนี้ไหมเข้มไปหน่อย <coughs> อย่างนี้ดีหรือเปล่า ลองดูลองดู โหมองไม่เห็นเลยครับ เห็นหรือเปล่านั่น ช่างมันครับแล้วโอ้ย ท้อง8บล็อกหายไปในพริบตา โอ้ยโคตรทำลายจิตใจ ทำไมทำงั้นล่ะ นมนี่เยอะเหลือเกิน อ่ะเก็บไว้เพื่อไปลงใหม่ ยังไม่ได้ทดลองอ๋อสปองลืมทดลองเลย เยอะทิ้งได้ไหม ไฟแช็กอยู่ไหนอะ โอเคปลอดภัยครับต้องปลอดภัยไปก่อนมาครับแบนเนอร์โมจังครับ เงือ แฝงตรงไหนดี นี่เลยครับโอ้โหช่ำ <laughs> โคตรเปลืองอะครับเฮีย แบนเนอร์โมจังครับจังหวะนี้นะครับ เฟี้ยวครับเฟี้ยว สวยสวยสวยชื่นชมชื่นชม สุดยอดอ่ะอ๋อ โอเค ลองสปองนี่ครับ เดี๋ยวไปลองใช้น้ำตรงไหนดี มันจะดูดเข้ามาเหรอ ดูดเข้ามาแล้วมันจะเป็นบล็อกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน ฮึบ ยังไง อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้เหรอ ตีออกมามันก็เป็นเหมือนเดิมเลย อ๋อ มันเป็นเหมือนโมเสกป่ะ อ๋อ คือมันจะดูดรอบข้างครับ เข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้ ทำไงก็ได้ให้น้ำเหมือนเดิมก่อน เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาแก้กัน โอเคครับ สำหรับ part นี้นะครับ ถอดชุดก่อน เดี๋ยวไม่รอ โอ้ย ชุดเกราะจะพัง <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราก็เคลียร์ไปอีกหนึ่ง dungeon นะครับ เฮ้ย กระต่ายน้อย เราเคลียร์ไปอีกหนึ่ง dungeon นะครับ คือ Ocean monument นะครับ ต่อไปเราก็เป้าหมายคือล่า Wither Skull นะครับ มาทำเป็น Wither นะครับ ลงบอส โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม